มาออกแล้ว ขณะนี้แม่น้ำโขงเป็นตัวนำคู่กับขวัญทอง ทนายคันโทนาเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเฟิร์สคลาสฟาโลและซิกา ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ แม่น้ำโขงยังเป็นตัวนำขวัญทองเป็นตัวที่สองทนายคันโทนาที่สาม ถัดไปเป็นเฟิร์สคลาส ฟาโรและซิกา โค้งป้ายสีบอกทางตรงขณะนี้ แม่น้ำโขงยังเป็นตัวนำขวัญทองเป็นตัวที่สอง ขณะนี้แม่น้ำโขงยังเป็นตัวนำขวัญทองเป็นตัวที่สองเฟิร์สคลาสเป็นตัวที่สาม ขณะนี้แม่น้ำโขงยังเป็นตัวนำเฟิร์สคลาสเป็นตัวที่สอง ขณะนี้แม่น้ำโขงยังเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่สาม แม่น้ำโขงหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสามแปด วินาที First Class หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสี่สาม วินาที ขวัญทองหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดสองสอง วินาที